เฮ้ย ป้ายอะไรของมันวันนี้ป้ายกลับหัว วาบเข้าให้ เป็นไง <laughs> เอาให้ควันท่วมเลย แล้ว น้ำตกที่ไม่มีใครมา มีคนแถวนี้บ้างปะ แดดร้อนเหลือเกิน อ้าวคุณน้องมาทำอะไรแถวนี้
มาต่อไก่ครับ
ต่อไก่
ครับ
ได้ยังเนี่ย
ยังครับ
ยังไม่ได้สักตัว
ครับ
แล้วนี่อะไรนี่ข้อง
ที่ใส่ไก่ครับ
โอ้นึกว่าใส่ข้องไปใส่เบ็ดกบ <laughs> พี่มาเที่ยวน้ำตกเอ่อหกสบู่อ่ะ
ครับ
ไม่มีใครเข้ามากันหรอกมั้งแต่ว่าพี่อยากมาดูไปทางไหนเนี่ยรู้บ้างวะ
ไปทางนี้เลยครับ มีป้ายอยู่ครับ
อ๋อไปทางนี้ อ๋อมีมีป้ายอยู่
ครับ
อ๋อกินข้าวกินปลายังเนี่ย
กินแล้วครับ
อ๋อเหรอ ถ้าอย่างนั้นพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะค่ำ
ครับครับ ครับครับ
นะ
ครับ
ขอบใจมากนะ
ครับ
นะครับนายพรานประจำท้องถิ่นนะครับ
ครับ
นายพรานกล้อง
ครับ
โอ้โหชื่อเหมือนนักร้องเลยขอบใจมาก
ครับ
ป้ายนี้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ป้ายอะไรของมันวันนี้ป้ายกลับหัว บ้านทุ่งจับยวน ระยะทาง สองบวกเก้าเจ็ดศูนย์กมเออ มันไม่ใช่ป้ายบอกน้ำตกนี่หว่า เออ ผู้ชมครับทางซ้าย เป็นเหมือนแอ่งใหญ่ นะครับ เป็นแอ่งน้ำมีน้ำหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะครับเพราะว่านายพรานบอกว่า ตรงป้ายนะครับพอมาถึงป้ายก็เบี่ยงซ้ายมานิดนึง ครับหน้านี้ช่วงเดือน มีนาหน้าร้อน แล้งนะครับไม่มีน้ำ นะครับเส้นทางการไหลก็คงจะเป็นช่องนั้นนะฮะ มาถึงจนได้ น้ำตกหกสบู่ น้ำตกที่ไม่มีใครมา เดินอ้อมมาพอดีก็ ด้านนี้ก็จะ พัก ทำอาหารตรงนี้ครับผม ครับวิธีทำก็คือ เราไม่มีกระทะนะครับต้องใช้ไม้ปิ้งหนีบแบบนี้นะครับ สองชิ้นนะครับผู้ชม นะฮะทาเกลือ เรียบร้อยนะครับทาเกลือพอประมาณ สองไม้พร้อมกันเลยนะครับผู้ชม อ่าท่านี้ดีกว่า ครับเนื่องจากว่าอากาศมันร้อนนะครับเนยก็เลยละลายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรใส่ได้ นะครับผมก็จะเทลงเลยครับ เป็นไงสะใจไหมครับผู้ชม นะฮะ เทลงอย่างนี้เลยอย่าไปสนใจมันนะครับ เพราะว่าทำแล้วก็กิน นะฮะ นี่ครับ กลับด้านครับผู้ชมวาบเข้าให้ เป็นไง <laughs> ก็เหมือนเดิมนะครับเทราดเหมือนเดิม เป็นไงสะใจไหม สะใจไหมผู้ชม เอาให้ควันท่วมเลย นี่ครับโอ้โห นี่ครับ ผมจะปรุงในนี้เลยแล้วก็ พอข้นสุกผมก็จะ ราดหมูกินนะครับแต่ตอนนี้มันเยอะเกินไป นะครับผมจะทำให้เหลือครึ่งหนึ่ง กินซะเลย นะครับ เกรวี่ อืมใช้ได้ครับ ผู้ชม ได้เวลาอาหารมื้อนี้แล้วผู้ชมดูครับ สเต็กกลางป่าน้ำตก แบบลูกทุ่งนะครับ ครับผมจะทานชิ้นนี้นะครับคุณผู้ชม ชมดูน้ำราดครับน้ำราด อาจจะเคลอะหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันตกลง ดินอยู่แล้ว นะครับพลิกมาอีกด้านหนึ่งครับ พลิกมาอีกด้านหนึ่ง น่าจะดี ครับผู้ชม สเต็กกลางป่าน้ำตกนะครับ ภาษาเหนือเขาบอกว่ากินคาคา เนื้อนุ่มอร่อย หอมรสเมรี่แล้วก็ กินน้ำจิ้มที่โอ้โหเรียกง่ายว่ากินน้ำจิ้มแบบ หอมละมุนครับผม อีกสักคำ ทุกอย่างเลยครับเพราะว่าชิ้นเนื้อก็สุกพอดี นะ น้ำราดก็รสชาติกลมกล่อม โอ้ ไม่เกรงใจแล้วครับผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ pork chop สเต็ก กลางป่าน้ำตก นะครับได้บรรยากาศมากถึงแม้น้ำตกจะไม่มีน้ำนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิสูจน์ทราบด้วยนะครับจะตั้งใจทำให้คุณผู้ชมดูตลอดเลยครับผม ขออีกสักคำอร่อยเหลือเกิน <laughs> กินกับมะม่วงหิมพานต์ครับ อ่ะลาก่อนน้ำตกหกสบู่เดี๋ยวหน้าฝนมีน้ำค่อยเจอกัน อันนี้เอาไว้กินมื้อต่อไปครับไป